ร้องไล่คน
อ่าดีแล้วนะ
อ่า พอดีอาตมาเดินมาพบกุญแจรถ ไม่รู้ก้องไกลต่ำเล่น ไอ้มารับไปด้วยนะโยมดอกเจรถมีตีตัดเล็บกัน อาจารย์เล็บยาวไหวตัดแต่ไม่รู้ตัดกลัวเป็นเหตุ รู้ใครตัดมั่งแล้ว
ร้อยพอล่วงนี้ เออ
อาจารย์ไปก่อนนะโยม
ครับโชคดีอาจารย์มาเร็วนี่บนสักเพลงดิครับ
ปลาก็ไม่ให้ร้องเพลงปลาร้องเพลงไม่ได้สวดได้ คนที่ไม่ใจแขวนตามแต่นทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นออกต้องยอกออกเจกเรติงเจกเรติง มาลายหัวชน
ลูก มันนรกตั้งจอแล้วกู
ไหม
ชื่อไรน้อง ชื่อแปมเค้กค่ะ แม่เป็นเค้กอยู่มันเป็นพืชเหรอ เอาไหมคะ น้องทำงานออฟฟิศค่ะ ออฟฟิศค่ะอยู่น้อยเอ่อร้านอาหาร เห็นว่าออฟฟิศไม่พอเลิกลานแล้วแค่เขาออฟพาไปควิดไงอ๋อ เออนายชม ร้อย จำไรได้จริงเป็นเด็กเสิร์ฟพักหนึ่งค่ะเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเรื่องเพื่อน เป็นเด็กเสิร์ฟได้พักหนึ่งค่ะเลื่อนไปเป็นนักร้อง เป็นนักร้องค่ะ ร้องเพลงได้บายบายค่ะ หลงรักคนไกลแลน แล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักแจ้งของใคร แจ้งไปก็ใครผัวฉัน
กูเอาตรงเป็นน้อง ออกตอนนี้กูจองไว้จองจุดเลย
ไอ้จริงจบแล้วนะ เพลงนี้ของใครไอ้น้องของนักร้องด้นดำค่ะใครเอเชียไอ้ยา ร้อยเจ้านี้เว้ย นักร้องด้นดำนะเอเชีย เออโยงามเว้ย น้องค่ะ ให้ได้ที่ช่วยปณีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจันที่น่ารักปณีมาก่อน เกรงชมหรือเปล่าเราไม่เกรงชมพูดจริงนี่ เลยจ้าครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ ใส่อะขาดไม่ตึงไง ว้าเจ็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะ ค่ะ พี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริง เลยจ้า ครับ พอดีพี่ไปในดวงว่ามองว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวัฒนา เลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมา